ท่านสมาชิกที่ได้มีคำถามเกี่ยวกับเหตุและผลในการที่คณะรัฐมนตรีมีมติในการถอนร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรนั้นเนี่ยประเด็นแรกเลยครับ ด้วยสถานการณ์การเมืองมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากครับมีการปรับองค์ประกอบของคณะรัฐมนตรีแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลอย่างมีนัยสำคัญมีรัฐมนตรีใหม่ที่เข้าร่วมกับคณะครม.ที่ประชุมกันอยู่เนี่ยเกือบครึ่งครับ14ท่านนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากจึงเป็นเหตุและผลที่มีความเหมาะสมเองที่จะให้ทางคณะรัฐมนตรีที่เป็นชุดใหม่ประกอบกันเข้าด้วยกันเนี่ยมีโอกาสในการทบทวนครับเพื่อที่จะได้พิจารณาให้รอบคอบอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสาเหตุซึ่งทางกระทรวงการคลังได้ทำเรื่องเข้ามายังคณะรัฐมนตรีประเด็นที่2ยอมรับครับว่าในขณะนี้เนี่ยยังมีความไม่เข้าใจในเรื่องของตัวกฎหมายด้วยจิตเจตนาของรัฐบาลต้องเรียนด้วยความเคารพว่าเรามีความประสงค์ดีครับในการที่จะให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจให้เกิดการจ้างงานให้เกิดการลงทุนขนาดใหญ่นะครับเพื่อให้มันมีการเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญการสร้าง สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบคนสร้าง man-made tourist destination เพื่อปรับเปลี่ยนโครงสร้างภาคการท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้เป็นเจตนาประสงค์ของรัฐบาลจริงๆและเรายังมีความเชื่อมั่นครับว่ากลไกในการขับเคลื่อนเรื่องของ Entertainment Complex เนี่ยมันเป็น จุดเปลี่ยนที่สำคัญของเศรษฐกิจไทยนะครับแต่เนื่องด้วยความเข้าใจในสังคมยังมีความหลากหลายนะครับมันมีความจำเป็นจะต้องให้เวลากับสังคมได้พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับไอ้กลไกการเปลี่ยนแปลงกฎหมายเนี่ยทุกคนก็ทราบดีว่าเราสามารถดำเนินการได้ในหลายขั้นตอนรวมถึงขั้นตอนของสภานะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นสิทธิอันชอบธรรมของสมาชิกอยู่แล้วหากกฎหมายใดก็ตามเข้ามาสู่การพิจารณาแล้วจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขเพื่อให้มันเกิดความรัดกุมเกิดความเหมาะสมขึ้นเพราะฉะนั้นจุดนี้ไม่ใช่จุดสาเหตุที่สำคัญที่รัฐบาลบอกว่ากฎหมายมีปัญหาหรือไม่นะครับเพราะโดยหลักการและเหตุผลเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นว่ามันเป็นเหตุผลและหลักการที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อมีความ ยังมีความหลากหลายทางความคิดอยู่ในสังคมและในขณะนี้ก็ต้องยอมรับความจริงว่าประเทศไทยมีปัญหารุมเร้า หลายประการนะครับไม่ว่าปัญหาชายแดนไม่ว่าปัญหาในด้านของเศรษฐกิจ ในระดับโลกนะครับที่มีเรื่องของ เทรดวอร์ต่างๆเนี่ยนะครับปัญหาเหล่านี้เนี่ยทางรัฐบาลรับทราบครับและมองว่าการลด ปัจจัยในเรื่องความขัดแย้งในสังคมลงเนี่ยน่าจะช่วยผ่อนเบาสถานการณ์ ได้ดีขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งในปัจจัยที่เราตัดสินใจว่าการถอนร่างกฎหมายในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กว่านะครับส่วนคำถามที่2ของท่าน ผู้นำฝ่ายค้านด้วยความเคารพนะครับท่านถามว่าแล้วกฎหมายฉบับนี้ออกไปแล้วเนี่ยผมยืนยันได้หรือไม่ว่าจะเข้ามาใหม่อีกครั้งหรือไม่นะครับก็ต้องตอบด้วยความเคารพครับว่าผมตอบไม่ได้เพราะว่าอำนาจที่คณะรัฐมนตรีมอบให้ผมมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการมาถอนกฎหมายซึ่งมีจดหมายมายัง ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรอย่างครบถ้วนนะครับในประเด็นอื่นนอกเหนือจากนี้ด้วยตัวบุคคลหนึ่งคนไม่สามารถที่จะให้คำตอบใดๆกับท่านได้นะครับแต่เราท่านก็รู้กันดีว่ากฎหมายลักษณะนี้ใช้กระบวนการในการดำเนินการค่อนข้างนานนะครับแน่นอนว่าในสภาหากยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างยิ่งใช้เวลานานเป็นเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเวลาที่จำกัดเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปดูเองครับว่ามันมีโอกาสที่จะดำเนินการให้แล้วเสร็จได้หรือไม่นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมตอบได้เพียงเท่านี้ครับเพราะผมจะตอบนอกเหนือจากอำนาจหน้าที่ที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้มาตอบในสภาผู้แทนราษฎรคงดำเนินการไม่ได้นะครับก็เรียนด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ